การหาค่าสูงสุดสัมพัทธ์ต่ำสุดสัมพัทธ์ด้วยอนุพันธ์อันดับสอง ตัวนี้ครูจะอธิบายโดยการใช้กราฟ จากกราฟแรกจะเห็นว่าจุด A เป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์ เราก็จะมามองความชันก่อนที่จะถึงจุด A ความชันก่อนที่จะถึงจุด A ตัวนี้ความชันเป็นบวก พอมาที่จุด A ความชันจะเป็นศูนย์ และหลังจุด A ไปความชันจะเป็นลบ ดังนั้นความชันจะเปลี่ยนจากบวกเป็นลบ ตรงนี้เราพอทราบมาแล้วความชันเปลี่ยนจากบวกเป็นลบ คราวนี้ความชันที่เปลี่ยนไปตัวนี้หมายความว่า มีการอนุพันธ์อีกหนึ่งรอบ จากที่ความชัน diff x ธรรมดาจึง diff อีกรอบหนึ่ง ความชันที่เปลี่ยนจากบวกเป็นลบ มันก็จะได้ความชัน เกิดจากการเอาตัวหลังลบด้วยตัวหน้า ดังนั้นความชันจึงเป็นลบ หมายความว่าเวลาที่ A เป็นจุดสูงสุด ความชัน อนุพันธ์ซ้อนกันตัวนี้จะเป็นลบ ดังนั้นเราจึงสรุปได้เป็นทฤษฎี ทฤษฎีแรกถ้า ความชันมันเป็นลบ เป็นลบตัวนี้จะได้ว่าจุด A เป็นจุดสูงสุด คราวนี้ในกราฟที่สอง กราฟที่สองคือกราฟด้านขวามือ ตัวนี้จุด B จะเป็นจุดต่ำสุด ความชันก่อนที่จะถึงจุด B เป็นลบ พอมาที่จุด B ความชันจะเป็นศูนย์ และหลังจุด B ความชันจะเป็นบวก จะเห็นว่าความชันที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนจากลบเป็นบวก ถ้าเราเอามาดูความชันที่เปลี่ยนไปเราก็จะตั้งตัวหลังลบด้วยตัวหน้า ซึ่งมันได้ค่าเป็นลบลบเป็นบวก ดังนั้นความชันที่เปลี่ยนไปตัวนี้จะเป็นบวก หมายความว่าจากความชันธรรมดา f diff x ความชันที่เปลี่ยนไปเติม diff เข้าไปอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นบวก ดังนั้นจึงสรุปเป็นทฤษฎีข้อที่สอง ถ้าเกิดว่าความชัน ที่จุดใดๆตัวนี้เป็นบวก แล้วเราจะได้ว่า A เป็นจุดต่ำสุด โดยที่ความชันที่จุด A ตัวนี้เป็นศูนย์ด้วยนะคะ และจุด B ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์ แต่อันนี้ครูใช้ตัว A ตัวเดียวกันไปเลย โดยที่ความชันที่จุด A เอ็กซ์ เอ มีค่าเท่ากับศูนย์ คราวนี้จะมาดูตัวอย่างโจทย์สำหรับการใช้ความรู้ในการหาค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์ด้วยอนุพันธ์อันดับสอง โจทย์ข้อแรกและข้อเดียวในตัวอย่างนี้ f x เท่ากับ x ยกกำลังสาม บวกด้วย สาม x ยกกำลังสอง ลบด้วย ยี่สิบสี่ x ลบด้วย ยี่สิบ ตัวนี้ให้หาค่าสูงสุดสัมพัทธ์หรือค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ ซึ่งคำว่าหรือหมายความว่าในกราฟนี้ อาจจะมีค่าเดียวหรืออาจจะมีสองค่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เราจะใช้อนุพันธ์อันดับสองในการหาดังนั้น ก่อนที่จะไปอันดับสอง อันดับหนึ่งก่อน f diff x ก็ได้เป็น สาม x ยกกำลังสอง บวกด้วย หก x ลบด้วย ยี่สิบสี่ ทีนี้จุด A จุด B ที่จะเป็นจุดสูงสุดต่ำสุดได้ค่าความชันตรงนั้นจะได้ศูนย์ก่อน ดังนั้นเราจะมาหาจุด มาหาค่าวิกฤต ค่าวิค่าวิกฤตคือค่า x นะคะ ก็ศูนย์เท่ากับ สาม x ยกกำลังสอง บวกด้วย หก x ลบด้วย ยี่สิบสี่ เดี๋ยวเขียนขั้นตอนนะ อันนี้คือหาค่าวิกฤตก่อน คราวนี้จัดรูปใหม่ เอาสามหารทั้งหมดเลยได้เป็น x ยกกำลังสองบวกด้วย สอง x ลบด้วย แปด จึงได้เป็น x บวกด้วย สี่ คูณกับ x ลบด้วย สอง เราจะได้ค่าวิกฤตคือค่า x เท่ากับลบสี่และ x เท่ากับสอง ทีนี้เราค่อยไปใช้อนุพันธ์อันดับสอง อนุพันธ์อันดับสอง f diff diff x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็มาดูจากอนุพันธ์อันดับหนึ่ง ได้อนุพันธ์อันดับสองเป็น หก x บวกด้วย หก ทีนี้เราก็ค่อยแทน x ด้วยลบสี่และ x เท่ากับสองเหมือนกัน x เท่ากับลบสี่ตัวนี้จะได้ f diff diff เป็นเท่าไหร่ f diff diff ลบสี่ได้เป็น หก คูณด้วยลบสี่บวกด้วย หก มีค่าเท่ากับลบยี่สิบสี่บวกด้วย หก เท่ากับลบสิบแปด ต่อไป x เท่ากับสอง f diff diff สอง เท่ากับ หก คูณด้วย สอง บวกด้วย หก ซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบสอง บวกด้วย หก เท่ากับ สิบแปด จะเห็นว่าจากที่เราแทน x เท่ากับลบสี่ ค่าวิกฤตตัวนี้เกิดอนุพันธ์ที่เป็นติดลบ หมายความว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่ทำให้เกิดค่าสูงสุด อันนี้จะได้ค่าสูงสุด แต่ไม่ใช่ลบสิบแปดเนาะ ส่วนตัวนี้แทนค่าวิกฤตด้วยเลขสอง ได้เป็น สิบแปด ซึ่งมากกว่าศูนย์ ตัวนี้จะทำให้เกิดค่าต่ำสุด ทีนี้เขาต้องการหาค่าสูงสุด หรือค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ อันนี้เติมสัมพัทธ์ด้วยเนาะ หมายความว่านักเรียนจะต้องเอา x เท่ากับลบสี่ไปแทนดูใน fx จากสมการสตาร์ ก็ f ลบสี่มีค่าเท่ากับแทนทุกที่ด้วยลบสี่ในสมการสตาร์ ได้เป็นลบสี่ยกกำลังสามบวกด้วยสามคูณด้วยลบสี่ยกกำลังสอง ลบด้วยยี่สิบสี่คูณด้วยลบสี่ลบด้วยยี่สิบก็จะได้เป็นลบหกสิบสี่บวกด้วยสี่สิบแปดแล้วก็บวกด้วยเก้าสิบหกลบด้วยยี่สิบมีค่าเท่ากับลบสิบอืมสิบหกลบสิบหกบวกด้วยเจ็ดสิบหกได้เป็นหกสิบดังนั้นค่าตัวนี้ลบสี่ให้ค่าสูงสุดค่าสูงสุดของเราข้อนี้จะตอบหกสิบคราวนี้ค่าต่ำสุดคือ f สองจะมีค่าเป็นสองกำลังสามบวกด้วยสามคูณสองกำลังสองลบด้วยยี่สิบสี่คูณด้วยสองลบด้วยยี่สิบก็จะได้เป็นแปดบวกด้วยสามคูณสี่เป็นสิบสองลบด้วยยี่สิบสี่คูณสองเป็นสี่สิบแปดลบด้วยยี่สิบก็แปดบวกสิบสองได้ยี่สิบลบยี่สิบดังนั้นได้ลบสี่สิบแปดข้อนี้ค่าต่ำสุดจึงเป็นลบสี่สิบแปด